หลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย ชั่วกาลนานเทินนะครับอันนี้เป็น กำหนดการเพิ่นแจ้งมา เพิ่นมาบอกบุญเฮานะครับจะมีเอกสาร มาพร้อมมีตาวัดมีใบ ขออนุญาต มีใบสุทธินะครับ เอาจริงๆแล้วการ มาเรียไล่นอกพื้นที่นี่กะ กับบ่ใคร ถูกต้องปานใดอันนี้มาจากหนองบัวซ้อนะครับจังหวัดอุดรบอกว่าบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง นะครับตามกำลังศรัทธาแต่เวลาแปดโมงเช้า นะครับ แปดโมงเช้า นะครับอันนี้จะพี่น้องเฮากับผู้ที่จะมีความประสงค์ที่ใส่บาตรมืออื่น ครับก็เรียนเชิญได้นะครับเพิ่นเอาหนังสือมาฝากไว้กับท่านผู้ใหญ่สมาน ขอเป็นสะพานบุญบอกบุญต่อกันแล้วกันพี่น้อง
ตัว ตัวล่างนี้ครับ
นะครับ
ตัว
จริงๆแล้วตามกฎ
สิบห้านิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นของเรานะครับ
เถรสมาคมของ
ตัวเป็นของผมเองนะครับ อันนี้มาขับฮอนนะครับ
พระสงฆ์เพิ่นกากำหนดให้โดยว่าจังหวัดหนองบัวลำภูในการเรียนไล่ในเขตจังหวัดหนองบัวลำภูเท่านั้น
เอามา ช่วยชาวบ้านนะครับ เป็นงานทำบุญหมู่บ้านนะครับ
อันนี้เพิ่นมาจากทางจังหวัดอุดรครับก็ที่มีมาเรื่อยอยู่ดอกนะครับ มีมาเรื่อยเอาจากไหนเฮากะ เป็นบุญเป็นกุศลเนาะนะครับมีจิตกันเป็นกุศลกะ ร่วมทำบุญได้นะพี่น้องการสิได้หน่อยได้หลายก็อยู่กับเพิ่นศรัทธาก็อยู่กับเฮาคือเก่านั่นล่ะนะครับอันนี้ก็ขอบอกคุณพี่น้องเด้อครับมื้ออื่น นะครับวันที่สิบเอ็ด มิถุนายนครับเวลาแปดโมงครับเพิ่นจะเข้ามาบิณฑบาตเพิ่นก็ให้เบอร์โทรพร้อมเดี๋ยวผมก็ดี
วิธีพ่วงนะครับ นี่ครับ
ได้เช็คทั้งโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับรายละเอียดต่างๆ จะเพิ่มเติมอีกในการประชาสัมพันธ์ในมื้ออื่น
เราจะเชื่อมต่อจาก Pre out นะครับ แล้วก็มาเข้าที่
นะครับ
มาเข้าที่ Return นะครับ เราก็เร่งปรับเสียงตรงนี้เร่ง
อ่ะพี่น้องกำลังมากกับพระพุทธเจ้าเขาก็เดินทางมาฮอดแล้ว
มันจะเชื่อมต่อสองตัวนะครับ
อ่ะทางใดก็เอาไม้ไปทางพุ่นเรียบร้อยแล้วเด้อพอทายกครับเรียนเชิญทางพอทายกเข้าได้มีหยังกับ
ถ้าจะเอาเสียงกลางเราก็เอาแต่กลางขึ้นนะครับ เอาเบสลงนะครับ
ประชาสัมพันธ์
แต่ถ้าตัวไหนจะเอาขับเบสก็เอาแต่เบสขึ้นนะครับ
นะครับ
เอาเสียงกลางลงนะครับ
เช็คไม้ให้แน่พอเงินดังบ่ ไม้สองโต
อันนี้คือ
นะครับ
วิธีต่อง่ายๆของ ROYAL นะครับ
ตัวที่สามน้ำผมนี่แหละนะครับ
ROYAL ก็จะต่อง่ายนะครับ ที่เขาพ่วงกันเยอะๆนะครับ ของหนังนะครับ หนังกลางแปลงนะครับ ก็จะมีตัวหนึ่ง
ไม่สายสีดำสีดังคอยก็งูนะครับ
สีดำ
ฮัลโหล อ้าวพ่อแม่พี่น้องเฮากะ ผู้ที่ยังบ่ทันมาถึงก็รีบๆเด้อ คงจะได้เวลา พระคุณเจ้าเพิ่นก็มี สิไปหลายหม่อง ไปหลายหม่องหลายที ส่วนนี้แล้ว
นี่นะครับ ไมค์เราก็จะเสียบอย่างนี้ก็ปรับปรับเลยนะครับ
พระคุณเจ้าบางองค์เพิ่นก็จะไปทางบ้านหวายทอง
ช่องใครช่องมันนะครับ เพลงก็เข้าอย่างนี้นะครับ ก็ปรับได้เลยนะครับ
ก็เลยได้เฮ็ดเป็นเล่มเล็กน้อย
อันนี้ก็จะเป็นเบสกลางแหลมนะครับ อันนี้เป็น volume ถ้าเราต่อจาก Pre out นะครับ หอนหอนมีหอนเล็กน้อย ถ้าเราต่อจาก Pre out นะครับ เราก็ต่อได้เลยนะครับ แล้วมาเข้าที่ Return ตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ Pre out ออกไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าจะเอา Pre out ตัวนี้เป็นสาย Y นะครับ พ่วงเรื่อยๆก็ได้นะครับ ตัวไหนทำเสียงกลางแล้วก็เอาเบสลงนะครับ
นี่ ไฟที่มันถือ
แล้วก็เอาเสียงกลางขึ้นนะครับ
ข้องอยู่ที่ น้ำไปก็ได้เอาจุดเลย
ตัวไหนเสียงแหลมก็เอาแต่แหลมขึ้นนะครับ ถ้าตัวไหนขับเบสเราก็เอาแต่เบสขึ้นนะครับ
เอาจุดเทียนแล้วจุดเทียนเราใช้โคกต่อเทียน
เอากลางแหลมลงนะครับ ถ้าจะเอากระแทกหน่อยก็เอาเสียง mid ขึ้นนะครับ เสียงกลางขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็พ่วงได้เรื่อยๆนะครับ ก็คือมี pre ตัวแรก
เอาพ่อแม่พี่น้องก็ตั้งใจเด้อประนมมือไหว้เด้อ
ทำเป็น pre นะครับ แล้วก็ power ของมันก็สามารถขับมอนิเตอร์ได้นะ
คุณพ่ออาจารย์เยี่ยมเป็นกำลัง
แล้วก็พ่วงได้เรื่อยๆเป็นสิบตัวเลยนะครับ
จุดเทียน
ถ้าช่องไมค์ไม่พอก็เสียบตัวต่อไปได้นะครับ
ความสุข ใจ
หรืออยากให้เสียงมันออกเฉพาะตัวไหนแล้วก็เสียบเฉพาะตัวนั้นนะครับ
การจุด
ถ้ามันมีหลายตัวนะครับ สมมติว่ามี เป็นสิบตัวอย่างนี้นะครับ อยากให้ไมค์มันดังเฉพาะตัวไหนก็เสียบตัวนั้นเลยนะครับ
เอาพ่อพี่น้องมากับปนมมือขึ้นเด้อบัดนี้
แต่ถ้าให้ดังหมดก็เสียบตัวแรกนะครับ
เอาพร้อมกันกราบ กราบ กราบ
นี่ก็เป็นวิธีต่อคร่าวๆนะครับ ที่ผมใช้นะครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้คือวนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
หมายถึงเราออก pre out แล้วก็วนเข้า
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้สาย
สาธุพุทธบูชามหาเทโสธรรมบูชามหาปั
พ่วงเข้านะครับ สมมติว่าเราออกจาก pre out แล้วก็เอามาเข้า
ญโย สังฆบูชามหาโภควโหพุทธัญจาธัมมัญจา
เข้า in นะครับเข้าตัวนี้นะครับ หรือเข้า return ก็ได้นะครับ
สังฆัญจาอิมินาสกาเลนะพุทธัสสะภูเชมิ กาเลนะทังหาปังหาภิปุจยา มัง อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะ
ฮอนผมก็ต่อขนานนะครับ
คะวันตัง
ขนาน
อะภิวาเทม
สี่ตัวเลยนะครับโหลดสองโอห์มนะครับ
ิ ส
บางทีมันไม่ถึงสองนะครับ
วา
เพราะว่า
กขาโต
ลำโพงฮอนบางตัวก็สิบหกโอห์มนะครับ
ภะคะวะตา
เราก็ขนานไปเลยนะครับ
ธัมโม
เพราะว่า ROYAL มันขับสองโอห์มได้นะครับ
ธัมมังนามัสสา
มันจะมีช่องสำหรับ
มิ
ขับสองโอห์มนะครับ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วิสุงวิสุงลักขณาทายา อิสาลเนนาสัง ปัญจศีลานิยาจามา ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ